กิ่งพันธุ์ต้นสลิดขจรนะครับ อายุประมาณ 45-60 วันนะครับ จึงจะลงแปลงปลูกได้ ขั้นตอนการออกจำหน่ายก็จะมีตั้งแต่การใส่กล่องบรรจุภัณฑ์นะครับขนส่ง แล้วก็มีการบรรจุถุงแบบนี้นะครับ ถุงขนาด 20x30 เป็นถุงไส้เจาะรูนะครับ ชั้นละประมาณ 20 ต้น 1 ถุงบรรจุ 50 ต้นนะครับ การค้ากิ่งพันธุ์สลิดเป็นรายได้เสริมนอกเหนือจากการเก็บดอกจำหน่ายนะครับ รายได้ในการจำหน่ายต้นพันธุ์ไม่แน่นอนนะครับ ขึ้นอยู่กับออเดอร์ในแต่ละช่วงเวลาหรือฤดูกาลนะครับ ถ้าเป็นในช่วงฤดูฝนฤดูลงต้นพันธุ์นะครับ เกษตรกรนิยมปลูกในช่วงนี้นะครับ อาจจะจำหน่ายได้ประมาณ 15,000 ถึง 20,000 บาทต่อเดือนนะครับ จะเป็นช่วงนะครับ ช่วงฤดูร้อน ไม่มีการปลูกหรือขาดน้ำนะครับ อาจจะไม่มีออเดอร์เลย เนื่องจากเกษตรกรไม่มีน้ำในการเพาะปลูกนะครับ ก็จะเป็นธรรมดา อุปสรรคจะเกิดในช่วงฤดูหนาวนะครับ อากาศเย็นต้นพันธุ์จะเป็นโรคง่าย ไม่แตกยอด วันนี้จะพาไปชมแปลงปลูกนะครับ การลงแปลงปลูกต้นสลิดนะครับ ลุ่มที่ใช้ในการปลูกต้นสลิดจะขุดไม่ลึกนะครับ แค่พอมิดทุ่งดำนะครับ เว้นระยะระหว่างลุ่มนะครับ ระหว่างต้นสลิดก็ประมาณ 180 ถึง 190 นะครับ เกือบ2 เมตรนะครับ อยู่ที่ความสะดวกของเกษตรกรนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่เคยปลูกแล้วจะรู้ว่ามันแน่นนะครับ เกิดความแน่นแล้วทึบ ไม่โปร่งไม่รับแสงนะครับ ดูแลยากด้วยนะครับ ลักษณะการปลูกจะปลูกเป็นแนวตรงนะครับ หรือตามเนื้อที่นะครับ สะดวกในการปักตะข่ายนะครับ การตั้งราวตะข่ายก็จะเป็นแนวตรง ใช้ฟางคลุมดินนะครับ เพื่อให้มีความชุ่มชื้น การใช้ฟางคลุมดินช่วยได้เยอะนะครับ เวลาเรารดน้ำนะครับ ต้นสลิดเป็นพืชที่ค่อนข้างใช้เวลาในการปลูกนะครับ จะต้องใช้ผักสับวางการปลูกนะครับ เก็บผลผลิตไปก่อน เพื่อใช้เนื้อที่ให้เกิดความคุ้มนะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด อันนี้บวบเริ่มโทรมแล้วนะครับ ก็เก็บเกี่ยวผลผลิตหมดแล้ว เกษตรกรท่านใดที่ใช้วิธีนี้อยู่นะครับ ก็จะทราบนะครับ การปลูกพืชแบบผสมผสานนะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ชุดนี้เป็นสลิดที่ผ่านระยะเวลามา1 ปีกว่าๆแล้วนะครับ เริ่มขึ้นตะข่ายเต็มแล้ว ระยะห่างประมาณ2 เมตรนะครับ ระหว่างลุ่ม ระยะที่ให้ผลผลิตได้ดีนะครับ จะเป็นระยะที่โปร่งใบนะครับ ไม่ทึบจนเกินไป สลิดทับทึบเกินไปจะให้ผลผลิตน้อยลงนะครับ ถ้ารับแสงเพียงพอ จะให้ผลผลิตที่ดี ดูแลง่ายนะครับ เกิดเพลี้ยน้อย สลิดจะมีการแตกกอและเกิดความแน่นนะครับ ก็คือ เกิดการแตกกอนะครับ ที่โคนนะครับ จากต้นตอเพียงต้นเดียวนะครับ ผ่านระยะเวลา 7-8 เดือน หรือ 1 ปีนะครับ ก็จะเกิดความ แน่นนะครับ แตกกอออกไล่ๆต้นนะครับ ขึ้นอยู่กับการบำรุงด้วยนะครับ ถ้าบำรุงดีจะได้ผลผลิตเร็วนะครับ นี่นะครับ ภายใน1ลุ่มนะครับ ขึ้นเป็นเท่าจำนวนมากนะครับ แบบนี้สามารถ ตัดนำไปชำเป็นต้นกล้าได้นะครับ ลักษณะของพันธุ์ที่ดีจะมีก้านใหญ่นะครับ น้ำหนักดีแบบนี้ ก็ต้องตัดที่ขั้วก้านนะครับ เวลาเก็บผลผลิต สลิดขจรอาจจะเป็นพืชที่โตช้า แต่พิสูจน์แล้วว่าปลูกง่าย ใช้น้ำน้อย ทนแล้งสร้างรายได้ระยะยาวนะครับ ผ่านมา10 กว่าปี เป็นพืชเศรษฐกิจ
โดยทั่วไปก็จะปลูกร่วมกับ ไม้พ่นนะครับ ช่วงที่ไม้พ่นยัง ไม่เจริญเติบโตนะครับ ที่ปลูกร่วมกับไม้พ่นนะครับ เกษตรกรท่านใดที่มีความสนใจนะครับ ลองศึกษาข้อมูลนะครับ พืชเศรษฐกิจชนิด สร้างรายได้มา10 กว่าปีนะครับ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ